หลายปีมาแล้วผมเคยนั่งคุยกันเล่นๆกับเพื่อนฝูงว่าวันหนึ่งถ้าหากว่าเราตื่นขึ้นมาตอนเช้า แล้วพบว่าบ้านเราเนี่ยหิมะกำลังตก อากาศนี่ติดลบต่ำกว่า0 องศาหิมะที่ว่าเนี่ยไม่ได้ตกบนดอยนะครับแต่มันตกไปทั่วประเทศตกที่กรุงเทพตกที่ชัยนาทตกที่ระยอง นั่งคุยกันแล้วก็หัวเราะกันอย่างสนุกสนานเพราะมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เนื่องจากประเทศไทยเนี่ยตั้งอยู่ในเขตร้อน แล้วตอนที่เราคุยกันเมื่อหลายปีก่อนเนี่ยมันก็ร้อนตับแทบแตก เพื่อนคนหนึ่งก็บอกว่าหิมะบ้าบออะไรมันจะมาตกในกรุงเทพ แต่หลังจากที่เฝ้าดูความเปลี่ยนแปลงในหลายๆสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นทั่วโลกรวมทั้งในประเทศไทยของเรา ผมว่าไอ้ที่เราพูดกันเล่นๆกับเพื่อนฝูงเมื่อหลายปีก่อนนี่บางทีมันอาจจะเกิดขึ้นจริงๆก็ได้ ต้องยอมรับว่าโลกทุกวันนี้มีสภาพแวดล้อมที่เข้าขั้นวิกฤต ฤดูร้อนก็ร้อนจนแทบจะปวดตับในฤดูหนาวก็หนาวจนจะแข็งตายโดยเฉพาะในยุโรปและอเมริกา หน้าฝนฝนก็เทกระหน่ำอย่างไม่ลืมหูลืมตาแล้วที่ร้ายกว่านั้นธรรมชาติยังหลงฤดูกาล เช่นหน้าร้อนแท้ๆกลับมีฝนตก อากาศร้อนอยู่แท้ๆนี่กลับมีความหนาวเย็นยังกับหน้าหนาวถึง 3-4 วันนี่งงกันไปทั้งประเทศ และที่เขาบอกว่าโลกร้อนเนี่ยมันก็ร้อนจริงๆเพราะว่าน้ำแข็งที่เคยปกคลุมอยู่ที่ขั้วโลกนี่กำลังจะละลาย ระดับน้ำทะเลก็สูงขึ้นเรื่อยๆหิมะบนยอดภูเขาสูงก็ละลายลงมาเรื่อยๆเมื่ออุณหภูมิแปรเปลี่ยนไปย่อมก่อให้เกิดลมพายุที่พัดกระหน่ำรุนแรงแล้วก็บ่อยครั้งกว่าปกติเช่นเกิดลมทอร์นาโดในสหรัฐอเมริกา ท่านผู้ฟังลองสังเกตเอาเองครับว่าทุกวันนี้โลกของเรามันเปลี่ยนแปลงไปมากแค่ไหน ภัยพิบัติทางธรรมชาติก็เกิดขึ้นบ่อยครั้ง ซึ่งแต่ละครั้งมีความรุนแรงอย่างสุดๆไม่ต้องไปดูต่างประเทศเราเอาแค่บ้านเราก็พอเช่นน้ำท่วมนี่ ผมว่ามันหนักหนาสาหัสเพิ่มขึ้นกว่าทุกๆปี แรกๆสมัยก่อนเนี่ยผมยังเด็กๆนี่มันก็ท่วมนะแต่ท่วมเฉพาะไร่นาสาโทบางทีก็ท่วมขึ้นไปถึงเรือกสวนบ้างเล็กน้อย แต่ตอนนี้มันท่วมบ้านท่วมเมืองแล้วท่วมถนนหนทางพัดสะพานขาด แล้วก็ไม่ได้ท่วมเพียงแค่รอบเดียวอย่างแต่ก่อนแต่ก่อนนี่หน้าน้ำนี่ปีเดียวหนเดียวนะครับจะมากจะน้อยปีเดียวหนเดียวเท่านั้น แต่ปรากฏว่ามันดันท่วมหลายรอบหลายครั้งไม่รู้จะท่วมอีกเมื่อไหร่ บางคนก็บอกว่าเป็นเพราะมนุษย์ตัดไม้ทำลายป่าเป็นเพราะมนุษย์ปล่อยมลพิษไปในอากาศปล่อยสารพิษลงแม่น้ำลำคลองก่อจำนวนขยะปฏิกูลมหาศาล มาวันนี้ธรรมชาติก็เลยมาเอาคืน มีหนำซ้ำเรื่องปากเรื่องท้องของชาวบ้านตอนนี้ก็บ่นกันอุบว่าของอะไรจะแพงขนาดนี้นะ มันเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทยหรือว่าชาวโลกกันแน่ ความแปรปรวนจากสภาพอากาศรวมไปถึงสภาพของจิตใจคนเนี่ยยากที่จะแก้ไขให้ดีขึ้นได้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นหากมองไปตามกฎแห่งกรรมก็คงจะคิดว่าเป็นกรรม แต่หากมองไปในทางธรรมชาติก็ว่าธรรมชาติลงโทษ แล้วก็เป็นการลงโทษที่โหดร้ายสำหรับชาวโลกมากทีเดียว ในสภาพจิตใจของคนเนี่ยเมื่อเกิดความแปรปรวนไปในทางลบ จิตใจไม่ปกติ งานหนักก็จะไปตกอยู่ที่จิตแพทย์ และถ้าหากปัญหาสังคมยังสืบเนื่องไม่หยุด ภัยพิบัติจากธรรมชาติยังคงโจมตีนะ จิตแพทย์อาจจะกลายเป็นโรคจิตเองก็ได้ จากสึนามิที่ญี่ปุ่น แผ่นดินไหวปัญหาโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ มาถึงแผ่นดินไหวในพม่าสะเทือนมาถึงไทยน้ำท่วมสาหัสที่ภาคใต้ดินภูเขาถล่ม แล้วมันสาหัสมากขึ้นกว่าเดิมมากขึ้นมากขึ้นอากาศก็เปลี่ยนเร็ว สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นเพราะสาเหตุอะไร ถึงเวลาที่โลกจะระเบิดอย่างที่พูดปากต่อปากจริงหรือเปล่า แล้วชาวบ้านชาวเมืองนี่จะทำยังไงกันนั่นเป็นความวิตกกังวลของคนกลัวโน่นกลัวนี่นะ ก็คาดเดากันไปตามความคิดของแต่ละคน เมื่อคาดเดาไปต่างๆนานาแล้วหากไม่กลัวตามความคิดของตัวเองก็ไม่มีอะไรน่าห่วง แต่ถ้าเมื่อไรที่คิดแล้วกลัวตามความคิดเมื่อนั้นภัยเงียบจะเกิดขึ้นกับตัวของคนคนนั้น วิตกจริตจะเข้ามาแล้วก็ทำให้ตัวเองอยู่อย่างไม่สงบสุขหวาดระแวงไปทั่ว เพราะความกลัวว่าจะเกิดเหตุร้ายอย่างที่ตัวเองคิดเอาไว้ซึ่งมันอาจจะไม่มีอะไรมากไปกว่าที่เกิดขึ้นมาแล้วก็ได้ แต่การเกิดภัยพิบัติอันมาจากธรรมชาติอย่างต่อเนื่องจากประเทศนี้ไปประเทศนั้นกระโดดไปประเทศโน้นแล้วก็ย้อนกลับมาที่ประเทศนี้อีกแล้วกำลังคืบคลานไปอีกประเทศ ซึ่งเกิดขึ้นแต่ละครั้งนั้นไม่ใช่เล็กน้อย จึงไม่แปลกที่ชาวโลกเขาจะต้องหวาดระแวงกลัวว่าตัวเองจะเจอเข้าสักวันอย่างที่หลายคนเจอภัยนั้นมาแล้ว การเตรียมตัวรับมือกับภัยธรรมชาตินี่จะเตรียมกันแบบไหนถึงจะพ้นอันตรายได้ สิ่งที่ทำและรับมือได้ดีก็คือการเตรียมใจรับกับภัยที่จะเกิด ไม่ว่าจะรุนแรงมากน้อยแค่ไหนก็เตรียมใจรับให้ทัน เมื่อเตรียมใจรับได้แล้วก็คงไม่วิตกกังวลหรือว่าหวาดกลัวมากนัก แต่ถ้าเหตุการณ์เกิดขึ้นกับตัวใครแล้วการทำใจก็เป็นเรื่องยากสักนิดหนึ่ง อย่างดินถล่มน้ำป่าหลากพัดพาพ่อแม่น้องหายไปต่อหน้าต่อตาน้องบอล เด็กวัย11 ขวบ ที่สามารถช่วยชีวิตน้องชายคนเล็กให้รอดพ้นจากการเป็นเหยื่อน้ำป่า แล้วก็พายุหินได้น้องบอลบอกทำใจยาก แต่น้องบอลก็แข็งแกร่งยอมรับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ แต่ความโหดร้ายอันนั้นก็จะติดตัวติดใจน้องบอลไปจนกว่าจะหมดลมหายใจเลยล่ะ ภัยพิบัติที่เกิดขึ้นกับประเทศต่างๆทั่วโลกนั้น หากเทียบกับความเสียหายกันแล้วที่ญี่ปุ่นจะเสียหายมากกว่าทุกประเทศ สำหรับประเทศไทยของเราก็เอาเรื่องทีเดียวกว่าจะฟื้นฟูภาคใต้ให้กลับมาเหมือนเดิมได้ก็ต้องใช้เวลาอีกหลายปี แล้วก็คำถามที่ตามมาก็คือมันจะเหมือนเดิมหรือเปล่า ชาวบ้านที่ประสบภัยพิบัติดินถล่มกับน้ำป่า เขาก็ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวบอกว่าเขาจะไม่ทำอะไรกับที่ดินนะปล่อยไว้อย่างเงี้ย ต่อไปจะทำเป็นที่ท่องเที่ยวเพราะทำอะไรก็ไม่ได้แล้ว ก็เห็นสภาพที่ดินที่ชาวบ้านกลุ่มนี้เขาพูดก็จริงอย่างที่เขาบอกว่าทำอะไรไม่ได้แล้ว เพราะว่าหินก้อนโตๆเนี่ยมันกลิ้งมาทับถมที่ดินจนเต็มทั้งผืน มันไม่ใช่ดินโคลนธรรมดาธรรมดาพอน้ำแห้งก็สามารถทำการเกษตรได้อีก หินเต็มไปหมดเลยแล้วใครจะสามารถขนหินก้อนใหญ่ๆออกไปได้หมด ทางเดียวก็คือปล่อยไว้อย่างนั้น พายุน้ำพายุโคลนพายุหิน ถล่มหลายพื้นที่ในภาคใต้ผ่านพ้นไป ความสูญเสียในครอบครัว นอกครอบครัวมีให้เห็นทางหน้าจอทีวี ครูท่านหนึ่งทำใจยอมรับกับบ้านที่หายไปทั้งหลัง พื้นที่การเกษตรที่เคยทำมาหากินไม่เหลือให้เห็นแม้แต่ซาก แก โดดน้ำเสียชีวิต แต่ยังมีชาวบ้านที่ยอมรับไม่ได้อีกหลายคนแต่เขาก็ต้องสู้เพื่ออยู่ต่อ สิ่งที่เกิดขึ้นกับพวกเขานี่ถือเป็นชะตากรรมของชีวิต อย่างหนึ่งที่ไม่สามารถจะหลีกพ้น แล้วก็ไม่ทันตั้งรับกับความหายนะครั้งนี้ ความเครียดที่มาจากความสูญเสียคนที่รักของหลายๆคนนั้นบางคนรับไม่ได้ อย่างคุณวิภาถึงแม้จะไม่ได้อยู่ทางภาคใต้ไม่ได้เจอมรสุมร้าย แต่คุณวิภาเนี่ยก็เจอความสูญเสียที่ทำให้หัวใจแทบแหลกสลายกับความสูญเสียในครั้งนี้ คุณวิภาทำไร่ทำนาแต่ว่าทำเป็นส่วนน้อยลูกๆก็เลยไม่ได้มาช่วย ลูกชายคนโตทำงานราชการ คนรองทำงานบริษัท ตัวคุณวิภาดูแลไร่พอว่างก็รับจ้างรายวันบ้างเป็นวัน ส่วนใหญ่จะทำงานไม่ไกลบ้านนัก แต่ถ้างานที่เขาจ้างหมดก็ไม่มีอะไรทำคุณวิภาก็จะไปเที่ยวหาเพื่อนคุยไปตามประสา มีวันหนึ่งคุณวิภาขับรถผ่านหน้าบ้านเพื่อนวัยเดียวกันคือประมาณ60กว่า ก็แวะคุยกับเพื่อน เรื่องนี้เพื่อนของคุณวิภา ได้พูดถึงคุณวิภาว่าเป็นคนง่ายๆสบายๆชอบคุยสนุกสนานกับเพื่อนฝูง วันนั้นน่ะคุณวิภาไปธุระกลับมาผ่านบ้านเพื่อนคนนี้เพื่อนก็เรียกให้แวะคุยพอดีคุณวิภาอยากคุยก็เลยแวะ ก็ไม่มีอะไรเราก็คุยกันเรื่องโน้นเรื่องนี้ไปตามเรื่องนั่นแหละสารทุกข์สุขดิบก็รู้รู้เห็นเห็นกันอยู่เพราะว่าบ้านอยู่ไม่ไกลกันเท่าไหร่ แล้ววันนั้นวิภาก็อยู่คุยนานเหมือนกัน เสร็จแล้วคุยสักพักหนึ่งอยู่ๆไม่รู้เขาคิดยังไงเขาพูดถึงหมู่บ้านเราเขาบอกว่า ตอนเนี้ยบ้านเราเงียบเลยเนาะไม่มีใครตายเลยเนาะ ฉันก็เลยพูดออกมาว่าทำไมอ่ะไม่มีใครเป็นอะไรก็ดีแล้วอยากให้มีหรือยังไง เพื่อนของวิภาเขาก็ดุวิภา แล้วเพื่อนบ้านที่คุยอยู่ด้วยกันก็พูดขึ้นมาเลยว่าแกก็ตายเองซะสิพูดออกมาได้ไม่มีใครตาย คุณวิภาก็ไม่ได้โกรธคนว่า กลับหัวเราะขำกับคำพูดของตัวเองซะอีก หลังจากนั้นไม่กี่ชั่วโมงคุณวิภาก็กลับบ้าน ตอนเช้าประมาณ 8:30 กว่าๆคุณวิภาก็ร้องไห้มาหาเพื่อนมาบอกกับเพื่อนที่คุยกันบอกลูกชายตายนะ ไม่มีใครเชื่อสักคนเพราะลูกชายคุณวิภาสุขภาพดีไม่มีเจ็บป่วยไข้ทำไมจะเสียเร็วขนาดนี้ คุณวิภาก็ไม่รู้ว่าลูกไปเที่ยวกับเพื่อนก็นึกว่าลูกอยู่กับบ้านเมื่อวาน ตอนเช้าทางตำรวจเขาโทรศัพท์มาบอก ลูกป้าของคุณวิภา ตามเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่ในโทรศัพท์ลูกชายนะ ทีนี้ญาติรู้เรื่องก็โทรบอกคุณวิภาอีกทีหนึ่งคุณวิภาแทบล้มทั้งยืนกับข่าวร้ายนะมาแต่เช้าเลย คุณวิภาร้องไห้เหมือนคนเสียสติเพื่อนของคุณวิภาก็เล่าให้ฟังอย่างนั้นนะ ฉันว่ามันเป็นเพราะปากวิภาเขาพูดไม่ค่อยดีอ่ะ วันนั้นน่ะ คิดอีกทีอะไรมันจะเกิดมันก็ต้องเกิดนะไอ้เรื่องอุบัติเหตุมันไม่เข้าใครออกใคร คุณวิภาเป็นคนพูดว่าไม่มีใครตายในหมู่บ้าน นะ ผ่านแค่วันเดียวเท่านั้นลูกชายคุณวิภาก็ตายซะเอง เพื่อนคุณวิภาที่เล่าถึงคุณวิภากับเพื่อนบ้านที่ว่าให้ว่าคุณวิภาทำไมไม่ตายซะเอง คิดตรงกันว่าสิ่งที่คุณวิภาพูดเหมือนกับเป็นลางไม่ดี ทำให้คุณวิภาพูดถึงคนตายทั้งที่ไม่มีใครเขาพูดเรื่องนี้ หลังจากงานศพของลูกชายคุณวิภาเล่าให้ฟังว่าไม่รู้เหมือนกันว่าพูดออกไปได้ยังไงวันนั้น มันอยากจะพูดออกมาอย่างนั้นถ้ารู้ว่าพูดแบบนี้แล้วจะต้องสูญเสียลูกชายแล้วคุณวิภาจะไม่พูดถึงเด็ดขาด แต่การพลั้งปากพูดไม่ค่อยดีออกมาเนี่ยมันก็เหมือนรางร้าย ซึ่งไม่ได้เกิดกับเพื่อนคนอื่นแต่เกิดกับตัวคุณวิภาเองเกิดในครอบครัวคุณวิภาเองนั่นแหละ หากไม่คิดว่าการพูดของคุณวิภาเป็นลางร้ายก็เป็นเพราะถึงเวลาที่ลูกคุณวิภาจะต้องเสียชีวิตเพราะรถยนต์ ถึงเวลาที่เขาจะต้องจากไปในวันนั้นเป็นไปตามกฎแห่งกรรมของแต่ละคน แต่หากว่าจะคิดถึงเรื่องลางสังหรณ์คำพูดแบบไม่ตั้งใจของคุณวิภาก็เป็นลางที่บอกถึงความสูญเสียได้เช่นเดียวกันครับเดี๋ยวพักสักครู่ครับ มาอีกเรื่องหนึ่งครับ เป็นเรื่องของพระพุทธรูปเสี่ยงทาย พระเสี่ยงทายนี่มีมานานหลายพันปีแล้ว แล้วก็สืบทอดเรื่อยมาถึงปัจจุบันนี้ก็ยังมีปรากฏให้เห็น มีวัดต่างๆหลายแห่งนำเอาพระพุทธรูปเสี่ยงทายมาตั้งไว้ให้ ชาวบ้านได้มีโอกาสเสี่ยงบุญวาสนา แล้วก็อธิษฐาน แต่ว่าจะสมหวังได้มรรคผลตามที่อธิษฐานหรือเปล่าไม่รู้ พระคุณเจ้าวัดบางเสาธงจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ท่านเปิดเผยว่าที่วัดมีพระพุทธรูปเสี่ยงทายองค์หนึ่งน้ำหนักประมาณสัก3 กิโลกรัม หน้าตัก9 นิ้วสูง9 นิ้วมีอายุเก่าแก่มาก สร้างในสมัย อยุธยาตอนต้นหรือว่าตอนกลางนี่แหละ ถูกฝังอยู่บริเวณที่สร้างพระอุโบสถปัจจุบันนี้ ท่านเล่าว่าเจ้าอาวาสรูปแรกที่มาสร้างวัดแห่งนี้ได้พบหลวงพ่อเสี่ยงทายองค์นี้ ถูกฝังอยู่ใต้ดินลึกลงไปเมตรเศษ ซึ่งในอดีตเป็นป่าแล้วก็ทุ่งนา ท่านก็ไม่รู้เจตนาของคนที่นำเอาหลวงพ่อมาฝังไว้ใต้ดินที่นี่ หรือว่าจะนำมาฝังไว้เมื่อคราวที่กรุงแตกเพื่อไม่ให้ทหารพม่ายึดเอาไปก็ไม่รู้ หลวงพ่อท่านดำริกับญาติโยมว่าจะสร้างอุโบสถเพื่อเป็น ศาสนสถานประกอบพิธีทางสงฆ์ ก็ได้เดินสำรวจบริเวณที่จะสร้างพระอุโบสถ กระทั่งเลือกได้ทำเลที่เหมาะสม แต่ไม่แน่ใจว่าตรงที่จะสร้างอดีตเคยเป็นสถานที่อะไรมาก่อน ท่านก็นั่งทางในสำรวจตรวจดูก็ได้พบว่า เดิมทีบริเวณนี้เคยเป็นวัดร้างมาก่อน มีเสาที่โบกด้วยอิฐมอญหลายต้น มีความชำรุดหักพัง โผล่ขึ้นมาจากดินมีอยู่ 4-5 ต้น แล้วก็มีฐานปูนปรากฏอยู่ที่พื้นแล้วก็ยังมี พระพุทธรูปขนาดหน้าตักกว้าง9 นิ้วสูง9 นิ้วองค์สีดำนอนตะแคงอยู่ใต้พื้นดินลึกลงไปพอควร ภาพที่ท่านเห็นเวลานั้นปรากฏเพียงชั่วครู่ก็ค่อยๆอันตรธานหายไป ท่านก็เรียกมัคคนายกแล้วก็กรรมการวัดมาปรึกษาเล่าเรื่องให้ทุกคนฟัง ต่างก็ลงความเห็นว่าให้ลองขุดหาองค์พระพุทธรูปนั้น ก็เลยเกณฑ์ชาวบ้านมาช่วยกันขุด แต่ต้องผิดหวังไม่พบแม้แต่เงาของพระพุทธรูปองค์นั้นเลยก็ต้องพักเรื่องนี้เอาไว้ จนกระทั่งวันหนึ่งเป็นเวลาพลบค่ำขณะที่หลวงพ่อกำลังเดินสำรวจรอบๆที่เคยเป็นวัดร้างมาก่อน ท่านได้เห็นรัศมีสีเหลือง ส่องประกายขึ้นมาจากหลุมท่านก็เลยเดินขึ้นไปดู เห็นพระพุทธรูปองค์นั้นโผล่ขึ้นมาจากดิน ตั้งแต่ช่วงเศียรไปจนถึงเอว ท่านก็ยกมือพนมไหว้พร้อมกับท่องอาคมจนครบคาบแล้วก็เอื้อมมือไปหยิบพระพุทธรูปองค์นั้น ทันทีที่มือแตะองค์พระก็เกิดเสียงฟ้าร้องคำรามอยู่บนท้องฟ้า จนท่านรู้สึกผิดปกติ แสบแก้วหูท่านต้องรีบวางพระพุทธรูปองค์นั้น ยกฝ่ามือขึ้นป้องหูทั้งสองข้างพร้อมเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าที่สว่าง ไม่มีก้อนเมฆสักก้อน เป็นปาฏิหาริย์แล้วก็เกิดสิ่งอัศจรรย์เกิดขึ้นกับพระพุทธรูปองค์นี้ บางทีที่จะเป็นพระพุทธรูปคู่วัดแห่งนี้ไปตลอดก็ได้ หลวงพ่อก็ก้มกราบพระพุทธรูปองค์นั้นแล้วก็เอื้อมมือไปหยิบองค์หลวงพ่อขึ้นจากดิน ทันทีที่พระพุทธรูปถูกยกขึ้นพ้นดิน ก็มีสายฟ้าฟาดเปรี้ยงลงมาห่างจากหลวงพ่อไม่มาก แต่ว่าท่านไม่ได้รับอันตราย ช่วงที่ฟ้าผ่าลงมานั้นมีเปลวควันสีขาวอมฟ้าตลบอบอวนไปหมด แล้วก็หูทั้งสองข้างของท่านอื้อก็นึกว่าตัวเองโดนฟ้าผ่าตายแน่ๆ ครั้นเวลาผ่านไปเปลวควันที่เกิดจากอำนาจฟ้าผ่าค่อยๆจางไป ปรากฏว่าบริเวณที่ฟ้าผ่าลงเนี่ยเป็นหลุมลึกเกือบศอก ท่านลุกขึ้นไปดูหลุมนั้นก็เห็นมีพระเครื่องเก่าแก่จำนวนหนึ่งกองอยู่ในหลุม ท่านก็คิดจะหยิบเอาพระเครื่องที่เห็นไปเก็บไว้บนกุฏิ ก็เอื้อมมืออีกข้างไปหยิบขึ้นมาดูปรากฏว่าภาพที่ท่านเห็นตะกี้เนี้ยกลายเป็นดินเหนียว ท่านตกใจก็รีบวางก้อนดินนั้นลงในหลุมมาอย่างเดิม ขยี้ตาหลายครั้งเพื่อให้แน่ใจว่าตาไม่ฝาด ภาพของพระเครื่องในหลุมยังปรากฏให้เห็นอยู่ แต่ทำไมเวลาหยิบขึ้นมาดูกลายเป็นดินเหนียว มันเป็นภาพลวงตาแน่ๆ ท่านก็ลุกขึ้นเดินผละจากหลุมนั้นกลับกุฏิ แล้วท่านก็ได้นำเอาพระพุทธรูปองค์นั้นมาให้ชาวบ้านยกเสี่ยงทายเพราะเชื่อในความศักดิ์สิทธิ์และอำนาจปาฏิหาริย์ ว่าจะสามารถบันดาลให้ชาวบ้าน ที่มายกเสี่ยงทายเนี่ย สมหวังหรือว่าผิดหวัง แล้วก็เป็นที่นิยมของชาวบ้านในละแวกนั้นเลื่องลือข้ามไกลไปถึงต่างจังหวัด มีชาวบ้านขับรถไปที่วัดบางเสาธงเพื่อจะเสี่ยงทายกันเนืองแน่น แล้วชาวบ้านเขาก็บริจาคปัจจัยให้กับทางวัด เพื่อสร้างพระอุโบสถหลังใหม่ตามปณิธานของหลวงพ่อ หลวงพ่อรูปปัจจุบันนี้ท่านยังบอกว่าเห็นหลวงพ่อองค์เล็กๆมีน้ำหนักแค่เพียง3 กิโลกรัม อย่าคิดว่าเป็นเรื่องขี้ผงสามารถยกขึ้นได้ มีญาติโยมจำนวนไม่น้อยที่คิดอย่างนี้แล้วก็ยกหลวงพ่อเสี่ยงทายแต่ปรากฏว่ายกไม่ขึ้น แม้จะพยายามหลายครั้งก็ตามต่างก็พากันผิดหวังกันไป นั่นไม่ใช่เพราะปรามาสหรือว่าไม่มีบุญวาสนานั่นเอง ผู้ที่จะยกหลวงพ่อเสี่ยงทายขึ้นนั้นจะต้องเป็นคนมีบุญวาสนา และคำอธิษฐานที่ตั้งจิตบอกกล่าวต่อเบื้องพระพักตร์ของหลวงพ่อ จะต้องไม่เป็นเท็จแล้วก็ไม่เกินความเป็นจริง เพราะว่ามีบางเรื่องที่หลวงพ่อ เสี่ยงทายท่านก็ช่วยไม่ได้ถึงท่านจะมีพลังอำนาจเหนือธรรมชาติก็ตาม แต่อะไรที่อธิษฐานขอเกินกำลังอำนาจบุญวาสนาของคนนั้น ท่านก็ไม่ช่วยแล้วก็จะบันดาลให้ยกองค์ท่านไม่ขึ้น แต่ก็มีบางรายที่สามารถยกหลวงพ่อเสี่ยงทายขึ้นได้เบาหวิวเหมือนสำลี แต่คำอธิษฐานที่บอกกล่าวไว้ไม่สมหวังก็จะไปโทษหลวงพ่อเสี่ยงทายไม่ได้ เพราะเป็นเพราะท่านขาดบุญวาสนาต้องขยันทำบุญสร้างกุศลเอาไว้เพิ่มเพิ่มให้มันมากขึ้น แล้วก็คำอธิษฐานที่บอกหลวงพ่อเสี่ยงทายเอาไว้นั้นจะสมหวังดังปรารถนาในภายหน้า สำหรับหลวงพ่อองค์นี้มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นหลายครั้ง เหมือนเมื่อครั้งที่เกิดไฟไหม้กุฏิวัดที่หลวงพ่ออยู่ขณะที่ท่านกำลังนอนหลับอยู่ในห้องบนกุฏิหลังนี้ มีเสียงมากระซิบที่หูเบาๆเหมือนจะปลุกให้ท่านตื่น เพราะกำลังมีภัยจากไฟไหม้คืบคลานเข้ามา ท่านก็ตกใจรีบตื่นขึ้นมองไปรอบๆตัวไม่เห็นมีใครสักคน จมูกได้กลิ่นเหม็นไหม้เห็นแสงไฟที่กำลังลุกไหม้กุฏิ ท่านก็รีบเปิดประตูออกมา เห็นไฟกำลังไหม้ก็รีบไปคว้าถังน้ำไปตักน้ำในตุ่มมาสาดใส่ไฟ พร้อมก็ตะโกนเรียกพระเณรให้ลุกมาช่วยกันดับไฟจนสามารถดับได้ทัน ก่อนที่จะโหมไหม้กุฏิวอดวายไปทั้งหลัง เสียงที่มากระซิบบอกนั้นเป็นใครกันแน่ท่านก็พยายามค้นหาความจริง แต่ก็ล้มเหลวจนมาพบว่าหลวงพ่อเสียงไทยที่ท่านตั้งเอาไว้บนศาลาวัดเพื่ออำนวยความสะดวกให้ญาติโยมได้มายกเนี่ยอันตรธานหายไปจากแท่น จึงได้เดินค้นหาจนทั่วศาลาก็ไม่พบ เดินขึ้นไปบนกุฏิที่ท่านอยู่ก็พบหลวงพ่อเสียงทายตั้งอยู่บนหัวนอน ท่านถึงกับอุทานขึ้นว่าโอ้มาอยู่ที่นี่เองนะครับหลวงพ่อ น่าแปลกกับหลวงพ่อมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงอะครับ ท่านทบทวนหลายตลบ จนมาฉุกคิดว่าเสียงกระซิบ ให้ลุกขึ้นมาดับไฟเนี่ยน่าจะเป็นหลวงพ่อเสียงทายแน่ ท่านก็ก้มลงกราบที่องค์หลวงพ่อที่ได้ช่วยชีวิตไม่ให้เกิดความสูญเสีย จากไฟไหม้คราวนี้จากนั้นก็อุ้มหลวงพ่อกลับไปไว้ที่เดิม หลวงพ่อบอกว่าวัดบางเสาธงนี้อยู่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยา ต้องมีเรือไว้สำหรับพายข้ามไปบิณฑบาตฝั่งโน้นทุกเช้าตรู่ แต่ไหนแต่ไรมาไม่เคยมีคนมาขโมยเรือวัดเลยสักลำ จะมีแต่เรือของญาติโยมชาวบ้านที่ผูกไว้ใต้ถุนบ้านหรือว่าที่ท่าเนี่ยถูกคนขโมยเอาเรือไปแล้วนับครั้งไม่ถ้วนแต่ว่า สำหรับเรือวัดนี่ไม่เคย แต่ก็มีเรื่องจนได้ เมื่อมีคนจะมาขโมยเรือของวัดไป คืนนั้นดึกมากแล้วท่านนอนหลับสนิทบนกุฏิวัด ส่วนพระลูกวัดและสามเณรก็เข้านอนกันหมดทุกรูป พระหลายรูปก็นอนกรนเสียงดังสนั่นกุฏิแข่งกันเลย ขณะที่ท่านนอนหลับอยู่ก็มีเสียงเบาๆว่ามีคนจะมา ขโมยเรือที่ท่าน้ำให้รีบไปด่วน ถึงเสียงพูดนั้นจะแผ่วเบาแต่ทำให้ท่านได้ยินสะดุ้งตกใจตื่น ถือไฟฉายเปิดประตูช้าๆย่องเดินลงกุฏิไปยังท่าน้ำท่านยังไปไม่ถึงท่าน้ำเลยฝูงสุนัขที่ท่านเลี้ยงไว้จำนวนมากก็พากันวิ่งกรูนำหน้าตรงไปยังท่าน้ำ เหมือนกับพวกมันจะรู้ว่า จะไปไหนพร้อมกับส่งเสียงเห่าขู่กระโชกดังลั่นเลย หูท่านได้ยินแต่เสียงคล้ายคนกระโดดน้ำดังตูมก็ส่องไฟฉายไปที่ท่าน้ำ ฝูงสุนัขก็ยืนอเห่ากระโชกกันที่ท่าเรือ แต่ไม่เห็นตัวขโมยสงสัยจะโดดน้ำหนีไปแล้ว ท่านเดินไปที่ท่าเรือก็เห็นเชือกที่ถูกผูกเรือถูกมีดตัดขาด หัวขโมยเตรียมที่จะนำเอาเรือออกจากท่าน้ำแล้วเพียงแต่ท่านและฝูงสุนัขแห่กันมาเสียก่อน มันก็เลย โจรลงน้ำว่ายลอยนวลหลบหนีไป เสร็จแล้วท่านก็เดินกลับ โดยมีฝูงสุนัขจำนวนมากเดินนำหน้าคอยเป็นสมุนคุ้มกัน ท่านก็เปลี่ยนจากเชือกมาเป็นล่ามโซ่ใส่กุญแจล็อกเรือเพื่อป้องกันคนมาลักเรืออีก แล้วก็คิดว่าคงจะเคยมีคนแอบมาลักเรือวัดตอนกลางคืนไปเหมือนกันแต่ทำไม่สำเร็จ เพราะว่าเรือล่ามด้วยโซ่ใส่กุญแจไว้ก็ทำให้หัวขโมยไม่สามารถเอาเรือไปได้ ทุกครั้งที่จะมีเหตุร้ายขึ้นในวัดหรือว่าแม้แต่ตัวหลวงพ่อเอง ก็มักจะมีลางสังหรณ์เตือนล่วงหน้า และมีอยู่ครั้งหนึ่งหลวงพ่อรับกิจนิมนต์ไปงานขึ้นบ้านใหม่ของโยมคนหนึ่ง ซึ่งอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งไกลหลายสิบกิโลต้องนั่งรถไป ท่านได้ยินเสียงกระซิบบอกไม่ให้เดินทางไปเพราะจะเกิดอุบัติเหตุระหว่างทาง เมื่อมีคนขับรถมารับท่านที่วัด ท่านก็บอกให้คนขับรถกลับไปก่อนส่วนท่านจะตามหลังไป พอคล้อยหลังไปก็ปรากฏว่ารถคันที่มารับท่านถูกรถบรรทุก10 ล้อพุ่งเข้าชน กลายเป็นเศษเหล็กไฟไหม้รถทั้งสองคันคนขับรถทั้งสองคันถูกไฟครอกตายย่างสดคารถเลย หลวงพ่อรอดตายคราวนั้นก็เพราะเสียงกระซิบบอกนั่นเอง หลวงพ่อบอกว่าพระพุทธรูปเสี่ยงทายองค์นี้อยู่คู่กับวัดบางเสาธงมานานมาก ยามใดที่มีภัยหลวงพ่อก็จะช่วยเหลือปกป้องมาบอกท่านทุกครั้ง จนทำให้ตัวท่านและก็วัดรอดพ้นจากภัยนับว่าเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์องค์หนึ่งที่มีพลังอำนาจเหนือธรรมชาติจริงๆผู้ใดอยากจะเสี่ยงทายเพื่ออธิษฐานสิ่งที่ตัวปรารถนาว่าจะสมหวังหรือไม่ พิสูจน์ได้ครับที่วัดบางเสาธงอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา จะเชื่อหรือไม่ก็อยู่ที่ดุลยพินิจของท่านแต่ก็ไม่ควรจะไปลบหลู่นะครับเดี๋ยวพักสักครู่ครับ